สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel ก่อนอื่นต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องไรอัลกาจบัณฑิต ลูกชายแห่งชาตินะคะ ที่ทำสำเร็จแล้วกับบ้านหลังแรกในความใฝ่ฝันตั้งแต่วัยเด็กนะคะ ตอนนี้น้องก็มีบ้านหลังแรกแล้วค่ะ ขอเชิญแม่ๆนะคะ ร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับน้องได้ที่ เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินนะคะ โพสต์จาก เฟซบุ๊ก กาจบัณฑิตจำปาสินวันที่ แปด เดือนสี่ สองห้าหกหก นะคะ บ้านหลังแรกของครอบครัวจำปาสินทำได้แล้วครับ ความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กคือการมีบ้านเป็นของตัวเอง เอาจริงๆคำว่าบ้านไม่ใช่สิ่งก่อสร้าง แต่คือคนในครอบครัว แต่ทางนี้ทางนั้นเราก็อยากให้คนในครอบครัวได้อยู่ในที่พักอาศัยที่ปลอดภัย สบายกายสบายใจ ผมพยายามมาตลอดคิดวันแล้ววันเล่าว่าเมื่อไหร่จะมีวันนี้ จนสุดท้ายวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ ดีใจที่ความสำเร็จนี้ป๋ากับแม่ได้เห็นและได้สัมผัส ขอให้อยู่แล้วร่มรื่นเย็นสบายอยู่แล้วมีแต่ความสุข แฮชแท็ก บ้านของอั้น เก่งมากๆเลยค่ะ สำหรับน้องไรอัลกาจบัณฑิต ก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับน้องไรอัลและครอบครัวอีกครั้งนะคะ ที่น้องทำสำเร็จแล้วกับบ้านหลังแรก ขอให้น้องไรอัลและครอบครัวนะคะ อยู่อย่างมีความสุขกับบ้านหลังแรก แล้วก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองไหลมาเทมา ขอให้มีแต่ความร่มเย็นร่มรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ